ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ มีการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งเรามีมาตรการหลาย ๆ อย่าง แต่เราไม่สามารถที่จะหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อในวงกว้างได้ ดังนั้นวัคซีนโควิด -19 นะคะ เป็นมาตรการสำคัญที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้ และก็ลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยได้ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะ ให้เป็นศูนย์บริการฉีดวัคซีนระดับใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการบริการวัคซีนจำเป็นต้องจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อให้มีความพร้อมในการบริการค่ะสำหรับกระบวนการทำงานของโครงการนี้นะคะ เราเน้นปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะ เรามีการดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการค่ะ เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการการเตรียมความพร้อมในการบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยมีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานนะคะ เราเน้นการทำงานแบบทีมสหสาขาวิชาชีพ โดยมีบุคลากรที่มีศักยภาพและมีความเชี่ยวชาญจากคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นมามีส่วนร่วม เราเน้นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริการ มีการพัฒนาระบบคิวนะคะ พัฒนาระบบการรายงาน และกระทั่งการพัฒนาโปรแกรมนะคะที่มีชื่อว่า Hot Express นะคะ มาใช้ในการบันทึกข้อมูลการฉีดวัคซีนให้เรียลไทม์และมีความเสถียรมากกว่าหมอพร้อมหรือหมอ LIC ในขณะนั้นนะคะ
ภารกิจการให้บริการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับก็จะมีจุดเด่นๆนะครับในหลายประการนะครับ ประการแรกที่ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้บริการ หรือแม้แต่การออกแบบบริการฉีดวัคซีนเองเนี่ยเป็นลักษณะของการบูรณาการในหลายภาคส่วนทั้งในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะครับแล้วก็ทั้งนอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโดยในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานเช่นสำนักดิจิทัลนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ หรือแม้แต่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับมาช่วยในการออกแบบระบบนะครับมาช่วยในการออกแบบธีมงานภายใต้ธีมงานขอนแก่นฉีดแล้วเด้อนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจ มากขึ้นเกี่ยวกับการมารับบริการนะครับอย่างมีความปลอดภัยนะครับมากที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็คือเรื่องรูปแบบของการให้บริการนะครับนอกจากจะเป็นรูปแบบของการให้บริการในโรงพยาบาลนะครับหรือในเซ็นทรัลขอนแก่นหรือในพื้นที่อื่นๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วเรายังมีการให้บริการในรูปแบบ drive thru นะครับหรือแม้แต่การให้บริการไปฉีดวัคซีนเยี่ยมบ้านเองด้วยนะครับและสุดท้ายและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของมาตรฐานของการให้บริการฉีดวัคซีนนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยให้ความมั่นใจว่าทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การเตรียมยานะครับการฉีดวัคซีนการดูแลผลข้างเคียงนะครับหรือแม้แต่การรายงานผลเนี่ยก็เป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็เรียลไทม์นะครับเพื่อให้การฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ให้พี่น้องขอนแก่นปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ครับ
ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ตั้งแต่ระดับส่วนงานระดับมหาวิทยาลัยรวมไปถึงระดับประเทศนะคะเกิดการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคที่ ครอบคลุมมากกว่า80%เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ที่สามารถป้องกันการระบาดของโรคได้แล้วก็เป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการการจัดระบบการเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนที่มีสหสาขาวิชาชีพเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วทำให้มีการระบบบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมนะคะ โครงการนี้จะสำเร็จไม่ได้นะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านรองอธิการบดีทุกฝ่าย ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์คณะพยาบาลนะคะคุณสมัครสอนพิลมซึ่งเป็นผู้พัฒนาโปรแกรม Hot Express นะคะบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ทุกท่านค่ะต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ